มิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปการคูณกันนะคะ การคูณกันของ x บวกด้วย 3 แล้วก็ x กำลังสองบวกด้วย 2 เมื่อ x ของเราเข้าใกล้ลบ 1 นะคะ ฟังก์ชันแบบนี้เวลาเราทำงานเราต้องสตาร์ทที่วิธีทำ วิธีทำนะคะ ก็เริ่มต้นที่โจทย์ลิมิตของ x บวกด้วย 3 คูณด้วย x กำลังสองบวกด้วย 2 เมื่อ x เข้าใกล้ลบ 1 เมื่อ x เข้าใกล้ลบ 1 ก็ขออนุญาตเขียนด้านล่างเลยนะคะ สังเกตว่าเราคูณกันอยู่ เราก็เทคลิมิตเข้าเลยนะคะ เป็นลิมิตของ x บวกด้วย 3 x บวกด้วย 3 ของเราเมื่อ x เข้าใกล้ลบ 1 นะคะ เป็นก้อนหน้า ต่อไปก็คูณด้วยลิมิตของ x กำลังสองนะคะ บวกด้วย 2 อย่าลืมเขียน x เข้าใกล้ลบ 1 นะคะ ในก้อนแรกของเราเราต้องดำเนินการทำไง หาลิมิตเสร็จก่อนแล้วค่อยเอาไปคูณกับก้อนที่ 2 ที่เป็นค่าของลิมิตนะคะ ก้อนแรกก็เป็นเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ x ของเราเป็นลบ 1 เราก็จะแทน x ด้วยลบ 1 มีค่าเป็นลบ 1 บวกด้วย 5 ลบ 1 บวกด้วย 5 เอาตาลาย ลบ 1 บวกด้วย 3 นะคะ ลบ 1 บวกด้วย 3 ต่อไปก็คูณด้วยลบ 1 กำลังสองบวกด้วย 2 นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า x ของเราเป็นลบ 1 เราก็แทนด้วยลบ 1 ต่อไปคำตอบของข้อนี้ก็มีค่าเป็น 6 นะคะ สำหรับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว